ต่อไปนี้เราจะนิ่งเฉยอะไรไม่ได้ต่อไปแล้ว จะต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน อย่างแข็งขัน โดยรู้จักรู้รักสามัคคี ที่จะมาคอยดูแลว่า บ้านของเราเนี่ย มีขอบรั้ว ประตูหน้าต่างดีไหม อะไรที่มันจะรอดเข้ามาเนี่ยเราต้องพยายามที่จะอุดรอยรั่ว ชาติตัวทุกคนต้องช่วยกันดูแล ต้องสอดส่องดูแลว่า ทรัพย์สินของเราเนี่ยในสิทธิของเราเนี่ย จะถูกสูญหายไปโดยเฉพาะงบประมาณ ของชาวพุทธ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งมีจำนวนมาก ได้ถูกโยกย้ายใช้ไป ที่ไม่ถูกต้องที่ไม่เหมาะสม โดยเฉพาะของศาสนิกมุสลิม ที่มีจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ ได้ใช้สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นตราฮาลาลจะไม่เป็นพรบสามฉบับ เป็นการ ใช้สิทธิ์อย่างเต็มที่ จนกระทั่งว่าเป็นการรุกรานหรือริดรอนสิทธิ ของชาวพุทธเราเองเนี่ย นำไปใช้ แม้แต่ การไปสังเวชนียสถานเนี่ย ตรงจุดนี้ควรจะมีพรบของเรานำมาใช้ด้วย แต่ถูกละเลยนะครับ เพราะอย่าลืมว่าส่วนใหญ่แล้วชาวพุทธเราเองเนี่ย ไม่มีงบประมาณงบประมาณทางด้านทางด้านศาสนาเลย เราจะบริจาคกันเองนะฮะในเรื่องของศาสนาเนี่ยถ้าเป็นเรื่องศาสนาของชาวพุทธจะเป็นเรื่องของการบริจาค เงินที่ช่วยเหลือจากทางรัฐจากภาษีชาวพุทธเองเนี่ยมีผลน้อยมาก ตรงนี้ถึงอยากจะให้มีการมาทบทวนใหม่ ไม่ว่าเราจะ เจียดงบประมาณไปใช้ศาสนิกอะไรก็ตามทุกๆศาสนิก ควรมีเปอร์เซ็นต์ ควรมีการแจกจ่ายตามเปอร์เซ็นต์ของศาสนิกนั้นๆเช่นศาสนิกอิสลามมี ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณก็แบ่งไป งบประมาณนี้ไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนคุณที่มี ส่วนชาวพุทธเรามี เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ควรก็มีงบประมาณ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ให้มัน เกิดความสมดุลต่อพลเมือง ไม่ใช่ว่าใครที่จะ โหวตเสียงมาแล้วก็ได้ไปกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เพราะเงินก้อนนั้นมันเป็นเงินส่วนกลางเงินของทุกทุกทุกคน เมื่อได้ก็ต้องได้เหมือนกัน เช่นธนาคารอิสลาม ชาวพุทธเรามี เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เราไม่มีธนาคารพุทธเลย แต่อิสลามมี ห้าเปอร์เซ็นต์ มีธนาคารอิสลาม เป็นได้ยังไง มีพรบอีกสามฉบับอีก และถามเงินนั้นตรงไหนก็เงินชาวพุทธนี่แหละ ก็เงินส่วนใหญ่ชาวพุทธนี่แหละถูกจ่ายเข้าไป ซึ่ง ความไม่เป็นธรรมดูแล้วมันไม่เป็นไม่ไม่เป็นธรรม ต่อชาวพุทธเราเลยนะครับ ฉะนั้นชาวพุทธเราเป็นผู้เสียเปรียบเป็นผู้ได้รับความเสียหาย จึง ร้องเรียนมายังรัฐสภานี้ให้ท่านได้รับทราบ และก็ขอให้ ทางชาวพุทธเราเองก็ควรที่จะ มีความรอบคอบที่จะ หมั่นตรวจสอบ ด้วยว่า ชาติศาสนาของเราโดยเฉพาะในเรื่องศาสนาเรา มีความมั่นคงหรือไม่ เพราะ ศาสนาเป็นตัวเชื่อมตัวประสานหลักของชาติของคนในชาติ ของพระมหากษัตริย์ ต้องถูกหล่อหลอมด้วยคำว่าตัวศาสนานี่เอง นะ ศาสนาที่ตัวหล่อหลอมให้เกิดเหมือนน้ำ ศาสนาก็เปรียบเหมือนน้ำที่เราผสมปูนเข้าไปทรายเข้าไปให้เข้ากันได้เนี่ย ฉะนั้นตัวศาสนาที่เป็นตัวเชื่อมประสาน ทั้งทางชาติและศาสนกษัตริย์เหล่านี้ ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน นะครับฉะนั้นก็คาดหวังว่า ชาวพุทธไทยเราเองขอให้มีความ รักสามัคคีอย่างเหนียวแน่น นะเพื่อที่จะดำรงเผ่าเผ่าพันธุ์ของเราต่อไป ขอบคุณมากครับ